สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊กี้จะพาไปเก็บอะไรนั้นมาดูกันนะคะ วันนี้เดนมาร์กแดดร้อนมากเลยนะคะ ของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็กำลังกำลังจะเข้าหน้าซัมเมอร์แล้วนะคะขอเจ๊กี้เลยแบบพาไปเก็บในสวนกัน จะมีอะไรนั้นไปติดตามเลยนะคะ วันนี้เปรี้ยวปากค่ะ อยากกินของเปรี้ยวๆเนาะ ไปเก็บกันเลยเนาะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเราถึงป่ากันแล้วนะคะ ซึ่งลูกไอ้นี่ก็มีที่สวนของเจ๊กี้เองนะ เอ่อลูกอันนี้เขาเรียกว่าลูกสติ๊กแบร์นะคะ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเจ๊กี้จะเอาให้ดูนี่ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะออกเปรี้ยวๆนะคะ ชิมได้นะคะ จะออกเปรี้ยวๆเหมือนเหมือนเหมือนมะยมนะคะเหมือนมะยมที่เป็นหมาก ที่นี่เขาเรียกสติ๊กแบร์นะคะ ต้นมันจะเป็นน้ำหนามไปดูกันเนาะว่าต้นมันเป็นยังไงเนาะโอเค ไปดูกัน ขอชิมก่อนอย่างอื่นขอชิมก่อน อืม เปรี้ยวได้ใจจริงๆค่ะ อืม เดี๋ยวสักพักเราเก็บแล้วเราจะไปกินพริกเกลือกันนะคะ เนาะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าต้นมันเป็นแบบไหนเนาะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันเป็นแบบนี้นะคะ ต้นมันจะออกน้ำหนามนะคะ เนี่ย ต้นมันจะมีหนามด้วย นี่มีหนามแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยต้นเขาจะออกเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้นะคะน่ะเป็นพวง เนี่ยเวลาสุกก็จะมีพันธุ์สีเหลืองก็มีพันธุ์สีม่วงๆก็มีนะคะ เวลาสุกอันนี้ยังไม่สุกนะคะ อันนี้เป็นกำลังเปรี้ยวๆเลยค่ะ จิ้มกับทำน้ำพริกเกลือกินอร่อยนะคะทำน้ำปลาหวานกินก็อร่อย เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะ เนี่ย ต้นมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเจ๊กี้มีที่บ้านสองต้นนะคะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกลูกสติ๊กแบร์นะคะ แต่ที่ภาษาอังกฤษไม่รู้เรียกอะไรนะคะ แต่ที่เดนมาร์กของเราเรียกสติ๊กแบร์ stick นี่หมายถึงเป็นน้ำหนามนะคะ stick เนี่ย แบร์หมายถึงว่าผลไม้นะคะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนาะเราก็เก็บกันเลย เก็บกันเลย เดี๋ยวไปเก็บแล้วก็พาไปกินกันนะ เดี๋ยวแจ็คกี้จะพาไปกินกัน เดี๋ยวเราไปเก็บพร้อมๆกันเนาะ เก็บเนี่ย เก็บต้องเก็บให้ระวังนะคะ เพราะว่ากลัวหนามค่ะ เนี่ย เนี่ย เก็บให้ดีนะคะ ระวังหนามเนาะ เนี่ยลูกนี้ ถ้าลูกนี้มันจะสุกแล้วมันจะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้คือว่ามันจะสุกแล้วนะคะ เนี่ย เป็นแดงๆนะคะ เนี่ยลูกเป็นแบบเนี้ย เนี่ยต้นมัน เดี๋ยวให้ดูต้นมันเจ๊กี้มีสามต้นนะคะ อย่างเนี้ย ต้นมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ให้ดูต้นมันก่อนว่าต้นมันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เราก็เก็บเก็บเอา แต่เก็บมันต้องระวังหนามนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเนาะ เดี๋ยวเก็บแล้วค่อยๆไปกินกันเนาะ โอเค เนี่ยค่ะนะคะ เขาเรียกลูกสติ๊กเกอร์แบร์ เดี๋ยวไปกินกันไปเก็บกันนะคะ มาหลังจากเก็บแล้วนะคะ เรามาพากันกินนะคะ วิธีกินของเราก็คือ เอ่อ ทำพริกเกลือนะคะ ทำน้ำปลาหวานก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับมันจะเปรี้ยวนะคะ ต้องทำแบบเผ็ดๆ หวานๆหน่อยนึงนะคะ เนี่ย เจียวของเรานะคะ อืม อ่า อืม เปรี้ยวปากมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเราจะชิมกันยังไงเนาะ ต้องใส่แบบช้อนแบบนี้นะ เนี่ยไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ ไม่มีสารพิษอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะดูวิธีกิน อ่ะ หลังจากเราเก็บมาแล้วนะคะ เราก็มากินกันเนาะ ไปเลยค่ะ ใครน้ำลายไม่แตกตามเจ๊กี้นะ <laughs> เจ๊กี้จะบาปหรือเปล่าอะคะ นี่นะคะ นี่ราดเข้าไปเลย ราดเข้าไปเลยนะคะ ราดเข้าไปเลย แล้วก็มากินกันนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อือหือ อือหือ เปรี้ยวถึงใจค่ะ อือหือ อืม อือหือ ไม่สะใจ โคตรเปรี้ยวเลย <laughs> อืม กินแบบนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีหนึ่ง เนี่ย อืม อืม เนี่ยนะคะ กินกัน <coughs> จะกินกันเนาะ กินกัน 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 แซ่บๆนะคะ อืม อืม ถึงใจเลยอ่ะ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวมากๆเลยค่ะ ไอ้ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดนะคะ อืม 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 เปรี้ยวมากค่ะ รับรอง ความเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมากเลยทั้งร้อนทั้งเปรี้ยวนะคะ อือหือ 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 อือ อือหือ อือหือ อร่อยค่ะ ก็เลือกสติ๊กแบะนะคะ โอเค คลิปนี้รับรองเปรี้ยวสุดจี๊ดเลยค่ะ เผ็ดด้วย <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เจ๊กี้จะพาไปกินอะไรรวบรอบหน้า ก็ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ